บูล็อกนิโอยโกอิสิกตอนที่ สามร้อย มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Innocent หรือแปลไทยเลยคือไร้เดียงสา นางนี้ที่หันมามองหน้าเลโอเนี่ยตัวเขาก็ได้พูดออกมา นี่ เลโอ คือว่า โดยก่อนที่นางนี้นั้นจะพูดออกไป เขาก็นึกถึงอดีตที่เขานั้นเคยมีกับเลโอ โดยคำพูดของมังงะก็ได้เขียนไว้ว่า ตัวเขาในตอนนี้นั้นมีบางประโยคที่ต้องการพูดกับเลโอ ผู้ที่มีความฝันร่วมกัน สิ่งที่นางนี้กำลังจะพูดนั้นคือสิ่งที่เขานั้นกำลังคิดอยู่ตอนนี้ แล้วจากนั้นตัวของนางนี้ก็ได้พูดออกมา ตัวฉันไม่ได้เสียใจหรอก ก็อย่างที่เอโกะพูดไปนั่นแหละ ตัวฉันในตอนนี้ฉันคิดว่าฉันน่ะพึงพอใจแล้วกับผลลัพธ์ที่ได้ สิ่งนั้นเลยคือการเอาชนะอิสงิและการร่วมเล่นบอลกับนาย แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับฉัน แต่ว่าถึงแม้นั่นจะทำให้ฉันพึงพอใจก็ตาม แต่ว่าในตอนนี้ความฝันแค่นั้นไม่เพียงพอ ความฝันแบบนั้นน่ะมันเล็กเกินไป เพื่อจะอยู่รอดในบูล็อก เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันน่ะจึงได้อยู่ในสภาพนี้ ความคิดที่มันตื้นเขินแบบนั้น ความคิดเด็กๆแบบนั้นถ้าเกิดในเวลานั้น ตัวฉันไม่สามารถเอาชนะอิสงิได้ และตัวฉันได้โกรธขึ้นมา และถ้าเกิดตัวนายไม่คอยตามใจฉันแล้วก็ บางทีแล้วตัวฉันอาจจะไม่ได้พอใจกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น และผลลัพธ์ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนไป ดังนั้นแล้วตัวฉันอยากขอโทษเลโอแทนที่ฉันอยากจะกลายเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุด แต่ว่าในตอนนี้ฉันกลับกลัวเสียนายไปมากกว่าในตอนจบ และบทสนทนาระหว่างนางงี้กับเลโอนั้นก็ได้ถูกฉายผ่านจอมอนิเตอร์ แล้วจากนั้นตัวของนางงี้เนี่ยก็ได้พูดต่อ และฉันเองก็ต้องขอโทษเรื่องที่ฝันฉันน่ะไม่สามารถเป็นฝันอื่นนอกจากการเอาชนะอิซึงิโยอิจิ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ตัวนายจะแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ตาม ขอโทษที่ไม่สามารถส่งลูกให้นายได้ ขอโทษกับการที่ฉันไม่สามารถทำประตูด้วยตัวเองได้ ขอโทษที่ฉันน่ะไม่สามารถรักษาสัญญาระหว่างเราได้ แต่ว่าขณะที่นางนี้นั้นกำลังหลบตาพูดกับเลโอ วินาทีนั้นตัวของเลโอเนี่ยก็เดินมาจับไหล่ พอแล้วนางงี้ นางงี้ นายไม่ต้องขอโทษหรอก นายไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ตั้งแต่แรกที่เราได้พบกันเลย ตัวนายเองนะไม่ได้ชอบฟุตบอลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนายนะมาติดตามฉัน ฉันขอโทษที่ฉันนะบังคับนาย ฉันขอโทษที่ฉันทำให้นายนะพยายามในการเล่นอย่างสุดความสามารถ แต่ว่าจากนี้นายนะไม่ต้องทำอีกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนายนะไม่ต้องขอโทษฉันเลย สิ้นคำพูดนั้นนางงี้เนี่ยก็ได้เงยหน้ามาสบตากับเลโอ คือว่าเลโอ ตัวฉันเองนะมีความสุข ตัวฉันเองมีความสุขมาก ตัวนายนะเป็นคนที่ชอบกดดันคนอื่นและเห็นแก่ตัว แต่ว่าถึงแบบนั้นตอนที่ฉันมีเวลาร่วมกับนาย ฉันก็ได้พบเจอตัวฉันคนใหม่ ตัวฉันกลับกลายเป็นคนที่มีไฟในการเล่นฟุตบอล ฉันรู้สึกหงุดหงิดที่เวลาเล่นแล้วไม่ได้ดั่งใจ และฉันเองก็พูดจาโหดร้ายกับนายไปบ้างในบางที แล้วตัวฉันก็รับรู้ว่าในตอนนี้ชัยชนะนะรู้สึกดีมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วเลโอ ในตอนนี้ฉันนะยังคงคิดอยู่เลยว่า ตัวฉันนะจะเหงาแค่ไหนถ้าเกิดไม่มีนาย เลโอ นายนะแสดงแสงสว่างให้ฉันได้เห็นแล้ว แม้ว่าตัวฉันจะเจ็บปวดในตอนท้ายก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากในตอนที่ฉันได้พบกับนาย แล้วจากนั้นนางงี้ก็ได้คิดในใจ ฉันจะรักษามันไว้ตลอดชีวิต แล้วจากนั้นนางงี้เนี่ยก็ได้พูดต่อเพราะที่เขานั้นได้ปล่อยมือเร็ว แต่บางทีแล้วที่ฉันแพ้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวฉันคิดแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าฉันให้ความสำคัญกับการอยู่กับนายมากกว่าสิ่งอื่นใด เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉัน จึงได้หยุดการเป็นอัจฉริยะไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราสองคนแค่เดินผ่านกันไปมา พวกเรานะจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน บางทีแล้วพวกเราอาจจะได้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก แต่ว่าในตอนนี้เก่งที่สุดของคำว่าเรานะ มันสิ้นสุดลงแล้วตรงนี้ แล้วจากนั้นนางงี้ก็นำมือเขาไปจับหัวเลโอ ลาก่อนเลโอ นายจงกลายเป็นผู้ที่เก่งที่สุดด้วยตัวของนายเอง สิ้นคำพูดนั้นทุกคนในตอนนี้ที่กำลังดูจอมอนิเตอร์อยู่นะฮะถึงก็นิ่ง แล้วจากนั้นตัวของอิซางิเนี่ยก็ได้ตะโกนขึ้นมาขณะที่นางงี้นั้นกำลังเข้าสู่โรสเกต นางงี้ นางงี้ นางงี้ที่ได้ยินการเรียกชื่อถึงสองครั้งเนี่ยตัวเขาก็ได้หันมา พร้อมกับที่เขาได้มองหน้าของอิซางิที่อิซางินั้นกำลังมีน้ำตาคลอ แล้วจากนั้นอิซางิก็ได้พูดออกมา นางงี้นายนะอย่าเลิกเล่นฟุตบอลนะ สิ้นสุดคำพูดนั้นภาพของมังงะจะฉายไปให้เห็นถึงแววตาของนางงี้ ที่ตัวเขานั้นยังมีไฟในการเล่นฟุตบอลอยู่ Blue Lock phase สอง Neo Egoistic สิ้นสุดการปิด phase phase ต่อไป ยู ทเวนตี้ World Cup Loser Gate ได้ปิดลงแล้ว ผู้ชนะและผู้แพ้นั้นต่างเดินไปยังเส้นทางที่แตกต่าง พบกันในฉบับหน้า เรื่องราวของเฟสสามของ Blue Lock กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock ตอนที่ สามร้อย ก็ได้จบลงไป มังงะตอนนี้ค่อนข้างยืนยันได้แล้วนะฮะว่านางินั้นโดนตัดบทไปแล้วในภาคที่ สาม หรือว่าเฟสสามนั่นเอง โดยเฟสสามนั้นจะมีชื่อเฟสว่า ยู ทเวนตี้ World Cup หรือตัว U ที่ย่อมาจาก Under ทเวนตี้ นั่นเอง ฟุตบอลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เอาล่ะนะฮะ ในเมื่อตัวของนางิถูกตัดบทไปขนาดนี้ คุณก็ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเออมันจะเป็นยังไงต่อไป ผมคิดว่าในอนาคตนางิน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ เพราะว่าถึงขนาดที่ว่านางิเนี่ยมี sub ซีรีส์แยกเลยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องราวของนางิเองเนี่ยผมกับเลโอ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างดีด้วย มีถึง movie ของตัวเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีการตัดบทไปบ้าง หรืออาจจะเป็นการทำภาคแยก ไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูกันอีกที สุดท้ายแล้วเลโอกับนางิเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยไม่เดินบนเส้นทางเดียวกันละ เพียงแต่ว่าเลโอเขาเนี่ยต้องแข็งแกร่งได้ด้วยตัวของตัวเอง แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยความสามารถของเลโอเนี่ยเขาถึงอยู่แล้วนะฮะ และในภาคต่อไปอย่าง ยู ทเวนตี้ World Cup เนี่ยผมว่าน่าจะอีกนานนะฮะ ขนาด Neo Egoistic เนี่ยคือกินเวลาไปนานจัดๆและแบบ ยี่สิบสาม ผู้เล่นน่ะคุณลองคิดดูดิแม่งจะกระจายบทยังไงให้แบบว่าครบทุกตัวละครวะ แม่งยากมากเลยนะเอาจริงๆ บะโลงี้ลินงี้ชิโดงี้อิซางิอย่างงี้เลโออย่างงี้โอ้โหแต่ละคนนี่คือเก่งทุกคนน่ะและไหนจะยังมีฝั่งของโอ้โหตัวส่งอีกคุโรนะลันเซ ฮิโอริโอโอ้โหเอาตามตรงนะครับผมว่าตัวละครค่อนข้างเยอะมากแล้วเกิดมีนางิมาอีกคนเนี่ยโอ้โหเล่นแบบการกระจายบทนี่ยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วการที่นางิไม่มีบทในภาคหน้าเนี่ยผมว่าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวก็มาแล้วอาจจะมีบทบาทที่มันเข้มข้นมากกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเรามารอลุ้นยี่สิบสามผู้เล่นในตอนนี้ก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงคืออย่างการเปิดภาพ World Cup เนี่ย Japan ยู ทเวนตี้ เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าแบบเออใครจะไปลงในส่วนครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังอะไรเงี้ยคือยังไม่ได้มีการพูดถึงเลยดังนั้นแล้วมังงะในตอนหน้าคงจะมีการจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการจัด formation นะครับผมหรือว่าเป็นการจัดตัวละครว่าใครเล่นคู่กับใครและอาจจะมีการพลิกบทบาทเกิดขึ้นนะครับผมอย่างคิระจินอะไรเงี้ยอาจจะไปเล่นให้กับชิโดริวเซนะครับเพราะว่านานาเซเขาก็เป็นเด็กข้างไข่ของลินอยู่แล้วถูกไหมแต่มังงะในตอนนี้โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นการบอกลากันล้วนๆเพราะฉะนั้นแล้วก็แทบไม่ได้มีแก่นสารอะไรเลยนะฮะก็คงจะมีแค่คำพูดของอิซางิแหละที่ได้บอกไปว่านางิอย่าเลิกเล่นบอลนะเรียกได้ว่าสั้นๆกระชับได้ใจความอย่างมังงะเรื่องบูล็อกเนี่ยคนชมในช่องผมผมมั่นใจนะฮะมันต้องมีใครอยู่แล้วที่เป็นเมนของนางิเพราะว่านางิแม่งเท่สักขนาดนั้นนะเอาจริงๆนะฮะถึงแม้ช่วงหลังบทบาทเขาจะเบาบางหรืออะไรก็ตามแต่คุณอย่าได้ลืมนะฮะว่าตอนที่เขาได้แข่งกับ ยู ทเวนตี้ รุ่นก่อนอ่ะไอตอนนั้นคือนางิแม่งอย่างเท่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีคนปักเมนนางิแน่นอนอย่างผมนะฮะเกือบแล้วเกือบปักเมนนางิแล้วตอนแรกจะปักเมนนางิเลโอไอ้เหี้ยคิดไปคิดมาแม่งเอ้ยไม่เอาดีกว่ากลัวมังงะตับพังนะ <laughs> คิดไว้อยู่แล้วก็เลยมาปักเมนอิสงิรู้สึกชื่นใจนะถึงแม้หานี่จะต่อจิ๊กซอทั้งสนามก็ตามก็ยังรู้สึกดีแล้ววะโอ้เมนกูคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนี่ยผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ